สวัสดีครับผมสิบกรอัญมณีนะครับ วันนี้มาแนะนำอัญมณีสวยงามอีกนะครับผมเป็นพลอยบุษราคัมสีเหลืองนะครับ บุษราคัมจันทบุรีนะครับเม็ดนี้หนัก สามจุดสามศูนย์ กะรัตครับ หนัก สามจุดสามศูนย์ กะรัตครับสวยครับหน้ากว้างครับผมสวยมากเลย สามจุดสามศูนย์ กะรัตส่วนเม็ดนี้สีแม่โขงนะครับผมหนัก สี่จุดสี่ห้ากะรัตนะครับหนัก สี่จุดสี่ห้า กะรัตเป็นสีแม่โขงสวยครับไม่มีตำหนิเลยนะครับผมสวยงามมากนะครับผมสีแม่โขงนะครับ สี่จุดสี่ห้ากะรัตนะครับสนใจติดต่อมาได้ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ครับของสิบกรอัญมณีนะครับผมสวยครับเป็นสีแม่โขงนะครับผมสีแม่โขงอีกเม็ดต่อไปนะครับผมเม็ดนี้หนัก ห้าจุดศูนย์ห้า กะรัตนะครับผมเม็ดนี้สวยนะครับเม็ดนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับผมเป็นพลอยบุษราคัมจันทบุรีนะครับผมหายากนะครับหน้ากว้างครับผมสวยงามมากเลยนะครับ ห้าจุดศูนย์ห้ากะรัตนะครับเป็นเม็ดใหญ่นะครับผมสนใจติดต่อมาได้ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ นะครับผมส่วนเม็ดสุดท้ายนะครับเม็ดนี้หนักหกกะรัตครับ หกจุดสามศูนย์ กะรัตนะครับผมหนัก หกจุดสามศูนย์ กะรัตสวยงามมากเลยนะครับผมออกเกือบไม่โขงนะครับผมสนใจต่อมาได้ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ของสิบกรอัญมณีนะครับผมของสิบกรอัญมณีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 สิบกร ดอท คอม นะครับผม ดับเบิลยู ดับเบิลยู สิบกร ดอท คอม สำหรับวันนี้สวัสดี